สตาร์ทติดไม่เคยเลยทำไมอ่ะ ไม่เคยติดเลยสิ
What?
ไม่กูได้มาเกาะลิงเกาะลิงมันคือมีบอลสุดโหดสำหรับกู
มึงอยู่ไสเค
ตอนนี้กำลังเดินทางไปเกาะ
ถ่ายอยู่เกาะลิง
บอ จะไปเกาะ
เฮ้ยกูเห็นมึงแล้ว กำลังใส่ผลน้ำแข็งตื่นแลนไปหามึงอยู่ตอนนี้
กำลังเปิดเป็นกำลังแข็ง
กูสิแลนตามมึงไงได้อีก มึงเห็นข้างหลังปะนะ
อะไรอยู่ด้านหลังวะเออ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 หักเลี้ยวเลยหักเลี้ยวเลย อะไรอยู่ด้านหลังอ่ะอะไรอยู่ด้านหลังอ่ะ
Hello guys.
เออมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
จอดเรือจอดเรือ ไป save ไป save
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไร
อุ้ยแหลกชิบหายเหี้ยเด้งปะเนี่ย
ทำไมไม่ใช่ไดเกียวล่ะ
ไม่ไม่ไม่คนละอันอะ
เขาใช้แล้วขึ้นชาร์จสตาร์ทติดไม่เคยเลย
แล้วทำไมอ่ะ
เขาหลอก
เฮ้ยเจอทหารเรือ
อะไรนะเรื่องมากอะไรที่เกิดขึ้นอ่ามึงจะเปิดไหมวะเนี่ย
กูขาทหารเรือไปแล้ว
มึงจะเปิดไหมเนี่ย เปิดมากกว่า เขารับคืนก่อนเลย
ทีพีวะใส่ดาบดิ
ไม่ไม่ไม่
ใส่ดาบ
มึงจะเปิดไหมวะเนี่ย
ไปเปิดตัว
เขาได้ยินเสียงเขายัง เออสวัสดีครับผมยินดีสองเป็นทีนะครับ
ใช่มัน
เปิดอยู่
ดีที่สองใจพีพีมาเล่นกับผมอะครับมึงน้อง ผม ผมมันกากผมมีคนติดตามน้อยอะครับ เออ ไม่มีใครติดตามเลยอะ แต่กูเล่นเกมโหดนะเว้ย
มันก็ได้เลยอ่ะตีภูเขาเลย ตีบอลธรรมดา
ไอ้เหี้ยเน็ตแหลกไว มึงจับกูทำไม ฮะ
อะไร
จับกูทำไม
กันมาแต่โดนระเบิดเวลา
มึงจับกูเห็นอ่ะฮะ
เอากูจะไปจับบอล
ตีหมาปักปะ
เออเออเออไม่เคยตีมาก่อนเลยแพ้ตลอดครับ กูโดนดาเมจก็มา
หมาปัก
เอาเปิดฮาคีก็ได้ no
มันสิเปิดได้อยู่มันสิเปิดได้อยู่
เปิดฮาคีก็ได้
รู้สึกว่าแหลกมากเลยตอนนี้
กูเลยเปิดก้อนเลยค่ะ เออหมาปักตามกู เฮ้ยเขาจับไม่สี่ เฮ้ยกูใส่ นี่ภาษาเต้นไม่ได้ เว้ย หล่นเลย
เฮ้ยอย่าหัวร้อนดิ ดี ซี สองไทย พี วี พี
ก็กูไม่หัว
มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอวะ
เออคนติดตามจะได้เยอะไงหัวร้อนๆเนี่ย
มึงติด เออเดอะซีซี
ไอ้แก
เอากูแลกกูเก็บตายหมดน่ะ กูกลัวสกิลไม่ได้อ่ะ
กูหายแล้วไม่ไม่ไม่กูจะไม่ยอมให้กูดีด เดมซะ
มันแตกแล้วอ่ะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อย่าหัวร้อนนะน้อง
เออเอ๊ะเอ๊ะมึงแย่งกูกูไม่ได้นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มึงแย่งกูอ่ะ
ไม่ได้แย่งอ่ะ ปั๊มเอาเองเด้อเค
เออฟาร์มบ่ได้
เดี๋ยวไปหาผลก่อน
ฟาร์มบ่ได้ ทำไมกูด้วย
เออ
เอ๊ะฟาร์มไม่ได้ฟาร์มได้แต่เออบอกตัวเลเวลเก้าสิบ เจ
ไอดีซีสองไอ พี วี พี มันก็
อัพปืน
ไม่ต้องอัพปืนหรอกไอ้ควาย
เจมส์ซันดิสไมแมน อัพดาบเลยแหละกูอยากเป็นโซโล ผมอยากเป็นโซโลครับ ผมฟาร์มได้แต่ไอ้พวกศพปีศาจครับ ฟาร์มตัวอื่นไม่ได้เลย
ไม่ใช่นะ ปีศาจนะ
จากบอสแซนจีเดียวถือว่ามันจีได้เจ็ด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 
เฮียเบี้ยเบี้ย แอเด้ง ไอ้เฮียเบียร์ว่ะ มีคำหยาบ ก็ไม่ค่อยอยากจะมั่ว
ลาออกเลยมึงก็ได้ละกินมาม่า อัพยังดีวะอัพ
โชว์ฆ่าคนไปถึงที
เลือดละกัน กูควรอัพยังไม่หอดยังวะอัพเลือดละกัน
อับหยังก็ได้ที่ตามใจมึงอ่ะ
เจ
ตามใจแก
ม
อืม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 
เดี๋ยวสอนจะพอมาก
ตับปับปาราแรบ อืมฮึฮึฮึ เรามี Robux นะ ขอเรียก
ขอเลือกผัก
หน่อย
คะน้าหน่อย
กูบอกว่ามี Robux ไม่ใช่ผักคะน้า
เออเออคนจนน่ะมันห่วง
เอิมเออ
เรามีหนึ่งพัน Robux นะ
ขอเรียกสองร้อยหน่อย อย่าร้องเพลงดิเดี๋ยวติด เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นี่ ไปเกิดไปเกิด ครับพี่น้อง
มันจะปุ๊ช
กับกับ ลาเบลี่ดีกว่า ระบบคำหน่อย
ตกบ่ได้
ปิง จบแค่นี้แล้วกัน บาย เอา เหี้ย กดไม่ได้ เสียง่ายละ
อีมาสัมซี ว่าอะไรเนี่ยซี
สิมาสับซีสิมาสับซีซีซี สิมาสับซีสิมาสับ